สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครับ เจ็ดโมงเช้านะครับ วันนี้ผม อยู่ที่ บ้านเขาเรียกว่า บ้านดินเสมอตำบลคีรีเขตอำเภอธารโตจังหวัดยะลาครับ ที่นี่เป็นดินเดียเป็นดินแดน เป็นอาณาจักรแห่งทุเรียนนะครับ เรียกว่าอยู่รอบตัวของผมเลยเนี่ยนะครับทั้ง ทุเรียนหมอนทองทุเรียนพวงมณี ทุเรียนก้านยาวครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่ Amazing มากของ สามจังหวัดชายแดนใต้ยะลานะครับเดี๋ยวผมจะพาแฟนรายการไปชมกันสักนิดหนึ่ง ผมยืนอยู่เนี่ยก็อยู่ห่างจาก ยะลาประมาณ เกือบเกือบ เกือบเกือบหนึ่งร้อยกิโลนะครับ หนึ่งร้อยกิโลที่ <coughs> ที่แฟนรายการเห็นอยู่ตรงนี้นะครับที่เห็นนี่ก็คือ ต้นทุเรียนทั้งหมดเลยนะครับ ต้นทุเรียนทั้งหมดเลย เนี่ยที่เห็นเนี่ยรอบตัวของผมเนี่ย แล้วเมื่อคืนผมก็พักที่โฮมสเตย์เนี่ยนะครับแฟนรายการ โอ้โหเป็นอะไรที่ Amazing มากเนี่ยแฟนรายการ เดินเข้ามาดูนะครับเห็นทุเรียนไหมฮะ บ้านดิน ดินเสมอตำบลคีรีเขตเนี่ย เข้าจากตัวอำเภอธารโตนะครับ มาอีกสิบเจ็ดกิโล แล้วจาก ยะลามาธารโตเนี่ย ประมาณหกสิบหกกิโลเป็นประมาณครึ่งทาง ของ เอ่อ ที่เราจะเดินทางไปอำเภอเบตงครับนี่ครับเดินมาดูทุเรียนนะครับในรายการโอ้โหคาต้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะลูกเบิ่มเลย นี่น่าจะเป็นหมอนทองนะ นี่อยู่หลังโฮมสเตย์นี่ครับ ทุเรียนเป็นหมื่นๆตันนะครับ ทุเรียนเป็นหมื่นๆตันแล้วก็ มีมังคุดด้วยนะครับ ตรงนี้ใครจะมาเที่ยว ยังไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเปิดมากนะครับ แต่เป็นอะไรที่เป็น Unseen Thailand มากๆ โอ้โห นี่ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม เราเป็นเพื่อนกันนี่ฮะ นี่ก็คาต้นเหมือนกัน แถวนี้ บริเวณแถวนี้นะครับ จังหวัดยะลาเนี่ยตั้งบันนังสตาร์ที่ผมผ่านมาเมื่อวานเนี่ยบันนังสตาร์ธารโต จนไปถึงเบตงนี่ทำทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับทุเรียนทั้งนั้นเลย แล้วก็รสชาติหอมอร่อยมากผมชิมรีวิวละ ก็อยากให้แฟนรายการได้มาเห็นกันกับตาเลยครับหล่นกันอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ปลูกตามป่าตามเขานะครับ ถ้าเกิดจัดทริปมา ทานทุเรียนนี่ใครจะมากันบ้างครับเนี่ย มีเงาะด้วยเห็นไหมฮะมีเงาะ มีเงาะทุเรียน นี่ขาต้นอย่างนี้เลย นี่เขาตัด ปลูกตามป่าตามเขาเนี่ยครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยฮะ นี่อันนี้อะไรนี่พวงมณีหรือเปล่า พวงมณีลูกก็จะป้อมๆอย่างเงี้ยครับ บรรยากาศเงียบสงบ สวัสดีครับสวัสดีครับ เรามาเจอพี่ผู้ช่วยเฉลิมนะครับซึ่งเป็น เจ้าของที่ดินแห่งนี้ แล้วก็ดูแลโฮมสเตย์มอบมอบมอบที่ดินเนี่ยให้กับหมู่บ้านเพื่อจะทำเป็นโฮมสเตย์นะครับถามพี่เฉลิมนิดนึงนะครับแถวเนี้ยแถวเนี้ยที่พี่เฉลิม ทำเป็นโฮมสเตย์เนี่ยและมอบที่ดินให้เนี่ยทำไมพี่เฉลิมถึงมอบที่ดินให้กับ กับกับ แหล่งท่องเที่ยวกับหมู่บ้านครับ
คือที่มันไม่มีเอกสารสิทธิ์ไง
ครับ
ก็เลย ตรงนี้เป็นที่ทำทำนาของคอมมิวนิสต์สมัยก่อน
อ๋อสมัยก่อนครับ
ครับ พอปีสามสิบเจ็ด
ครับ
ทางกรมชลประทานก็มาเปิดอ่างน้ำ
ครับ
แล้วว่าไอ้ โจรคอมมิวนิสต์เขาออกไป
ครับ
ก็เลยมาทำเป็นโฮมสเตย์ได้ทำเป็นแอ่งน้ำ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เห็นสถานที่สวยงามกะว่า มีคนใหญ่คนโตเขาเข้ามาพักเข้ามาเที่ยวเขาจะได้
เออ ครับ
ทำเรื่องเรื่องที่ดินให้ชาวบ้านไง
ครับ
ก็เลยยกที่ดินให้ แล้วก็ทางหมู่บ้านเขาก็ทำโฮมสเตย์ โดยที่ว่าหมู่บ้านครึ่งหนึ่ง
ครับ
และธกสอีกครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
มาช่วยกัน
ครับแล้วที่เห็นนี่คือทุเรียนของพี่เฉลิมหมด
ไม่ใช่ ของผมอยู่นี่
ไหนไหนพี่เฉลิมพาไปชมหน่อยพาไปชมหน่อย
นี่ อันนี้ไม่มีลูกแล้วนะ
พี่
ทุเรียน
พี่เฉลิมบอกกับผมแบบน้อยใจมากๆบอกว่าที่นี่ไม่มีแหล่งท่องเที่ยวเลยโอ้โหนี่มันแหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย
นี่ครับสวนทุเรียนของผมขึ้นข้างบนนี่ยาวสี่สิบห้าไร่
นี่คือส่วนที่ดิน ทุเรียนพี่เฉลิมหมดเลย
ครับสี่สิบห้าไร่
สี่สิบห้าไร่ โอ้โหนี่แล้ว
ต้นหมากนั่น ต้นหมากที่เห็นนี่
อันนั้นอะไรครับ
แดน เขต
แบน
แดนแดนเอเขตแดนเนี่ย
อ๋อเขตแดนเขาดูกันยังไงมีเงาะด้วยนี่
นั่นมีมีทุกอย่าง
แล้วเขาบอกมาเลเซียอยู่แถวเนี้ยพี่ ไหน เนี่ยติดมาเลเซียนะครับแฟนรายการ ตกปลาบนเขาเคล้าลมหนาวชม ดาว ชายแดนบ้านดินสอ
ต้นไม้เห็นต้นไม้ยัง
ไหน นู่นนะต้นไม้นะ
มันก็เออก็ไปลงนะถึงลงก็ต้นต้นไม้ที่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
หลังลงนะ
อันนี้คือมาเลเซีย
ครับ ครับทางโน้นรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย
ว้าว ว้าว นี่มันสุดประเทศไทยเลยเนี่ย
ปีใหม่ ปีใหม่ทุกปี
ครับ
จะลงถึงสิบเอ็ดองศา
โอ้โห นี่ยี่สิบ
อากาศ
อ่ะพี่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 พาไปดูทุเรียนหน่อย เดี๋ยวผมจะเชิญชวนแฟนรายการมาเที่ยวที่นี่ มีโฮมสเตย์คืนเท่าไหร่นะพี่
เป็นสี่ร้อย
คืนละสี่ร้อย
มีครัวให้มีที่ย่างมีตกปลาได้คืนละสองร้อย
มี
เตาย่าง
อันนี้เป็นเครือ
อาหาร
อ่า มีครัวทำอาหารให้นะครับ
ทำอาหารมาจะซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาเอง
อ่า
แล้วมีเตาย่าง มีเตาแก๊สมีหม้อหุงข้าวให้เรียบร้อยมีถ้วยจาน
อ่า ครับ โอ้โห โอ้โห
แต่คืนละสองร้อย
โอ้โห
บวกกับบิลคืนละ ตรงนี้พันหนึ่งพอดี
โอเค
ตอนนี้สองห้อง
สองห้อง ออก
อ่าสองห้อง
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ไป
ครัว นี่ครับสวนทุเรียน
อ่ามาดูมาดู มาดูสวนทุเรียนกัน โอ้โห อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้เขาเรียกเขาเรียกพันธุ์อะไรครับ
หมอนทอง
หมอนทอง
ครับที่นี่เขาจะหมอนทอง เขาใช้หมอนทองกัน
แล้วพี่เฉลิมปลูกกี่ปีครับเนี่ย
ไอ้นี้ประมาณ ยี่สิบปีได้
โอ้
โน้เกือบเกือบผมมาปีสามเก้าต้นใหญ่ๆนะต้นใหญ่ๆต้น
โอ้โห แล้วพี่เฉลิมไม่ใช่คนที่นี่เหรอ
คนปานาเระ ตั้งแต่โรงเรียนไทยพัฒนาขึ้นมาที่นี่คือคนปานาเระไอ้คนปัตตานีทั้งนั้น
อ๋อ อ๋อ
คนปานาเระอำเภอปานาเระ
คุณมาทะเลนี่อยู่อยู่คนทะเลนี่
อ่าปัตตานี
แล้วไม่หาปูหาปลาเป็นประมงมาทำทุเรียนเฉยเลย
ก็มาทำกันไปเรื่อยๆไง เริ่มขยาย
แล้วแล้วที่ที่ปานาเละมีมีทุเรียนไหม
ไม่มีครับ
โอ
ปานาเระจะขึ้นตาล
้ โอ้
จะขึ้นตาล
ผมเคยไปปานาเละเขาจะมี หาดแล้วก็มีข้าวเกรียบ
ครับ อันนั้นชายหาด
กูกูเออ
อ่าที่ชายหาดนะนะ
ครับ
ก็ มาที่นี่ก็เรามาปลูกทุเรียนกันไง
เนี่ยแล้วแล้วไอ้ป้อมๆเนี่ยนี่หมอนหมด นี่หมอนไหม
หมอนหมอนทุกอย่าง
หมอนหมด
ครับ
สี่สิบห้าไร่เนี่ยมีกี่ต้นพี่
ลงไว้เมื่อก่อนลงไว้สี่ห้าร้อยห้าร้อยแล้วก็ต่อไปอีกสองร้อย
โอ้โห
แต่ตอนนี้มันพอเล่นยาพอมีปุ๋ยมานี่อันตรายที่สุด
อ๋อ
รักษายากตอนนี้
ครับ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนไง
แล้วเก็บนี่กินกินได้แล้วยังเนี่ย
เดี๋ยวถ้าร่วงก็กิน
เบียร์พ่อน้องเบียร์แกะให้ทานลองชิม โอ้โห
มัน ผมไม่อยากแนะนำให้ อ่า ทางภาคเหนือเขาต้ม
ปักแมวมะละหวาน
ยอดกิน เสาวรสก็มีนะเสาวรสนะ
กระทกรก
อ่า
กระทกรก
ใครมาก็
หมอนทอง
อย่างอื่นไม่มีครับ
นี่ก็หมอนทองครับ
ครับ
ปลาหัวก็เล่นได้เลยนะเนี่ย โอ้โหเขาปล่อยคากันอย่างนี้เลย เออแล้วพี่มีคนช่วยเก็บไหมเนี่ย
มีมีลูกชายเก็บเดี๋ยวก็เก็บของร่วงมา
เก็บกันเอง
เก็บกันเองทำกันเองแต่ว่าทีมงานจากประจวบมาตัด ช่างที่นี่เลย
อ๋อโหนี่เราอยู่สุดชายแดนใต้เลยนะครับ
สูงจากระดับน้ำทะเล เจ็ดร้อย หกร้อยแปดสิบเจ็ดร้อย
ครับ
มาเลยแล้ว
ครับ นี่
อ่าของไทยเราจะ
พี่เฉลิมบอกนะครับมามาเล
อ่านี่มาเลยแล้ว
มาเลนี่นะฮะไอ้ต้นใหญ่ๆนั่นน่ะ
อ่าต้นไม้ใหญ่ไปทางนู้นมาเลเซีย
ถ้าเห็นทุเรียนนี่เป็นของเรา
อ่า
แล้วแล้ว
เคด้า
แล้วทางฝั่งนู้นเขาปลูกทุเรียนไหมครับพี่
ไม่มีเป็นป่า ป่ากว่าจะเจอหมู่บ้านเขาเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลจากเราไปยะลาได้
เออดูสิ โอ้โหโอ้โห นี่มันใช่ไหมว่ามันเรียบเรียบเบตงไปเลยดิไปถึงเบตง
ไปไปไปถึงตรงนั้น
อ๋อ
เทือกเขาสันกลาคีรี
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้
นี่ยอดเขาสันกลาคีรี
โอ้ดูสิ ประเทศไทยของเรา
แล้วก็มีทหารมาเล
ครับ
กับตชดอยู่ร่วม
เมื่อคืนเมื่อคืนเจอเจอเจอตชด
อ่าตชดเขาไปกินเลี้ยงเขาจะย้าย
ครับ อ่า ข้างหลังข้างหลังเขานี้ของไทยเหรอของของมาเลยฮะ
มันจะมีอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
อีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะจะทางนู้นมาเลย ตรงนี้มันจะออกไปมันมันจะเป็นแหลมอยู่ไงเป็นแหลม เป็นแหลมเข้ามาทางนี้ไปออกบ้านแหล ทางโน้นไปออกหลังโรงพักบาตู
อันนี้ชื่อไอดอนะครับมาจากตชด
เราจะโดนทิ้งแล้วหนีกลับ
ไอตัวนี้
ไอ้นี่ตัวเล็ก
ลูกมันไอเบ้
ลูกลูก
ไอบูบู ไอบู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 เป็นหมาใจลานะครับเด็กชาย อันนี้
ลายอ๋อตัวเล็กอันนั้นตัวเล็กกัน
ไอลาย ไอตัวเล็กไอตัวนี้
แม่นี่แม่แม่
แม่มันเอาปาปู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 ใจดีจังเลยนะครับเด็กชายป้าป้า
ลายอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น เขามาเอาไปเสีย
อ่าอันนี้ฮะตกปลาบนเขาเคล้าลมหนาว ชมชายแดนแอดบ้านดินเสมอ เชิญชวนมาเที่ยวเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งคลิปนี้ให้กับผู้ว่าททท.ขอท่านช่วยโปรโมทหน่อย นี่ขนาด ขนาด สัญลักษณ์ยังเป็นทุเรียนนะครับเนี่ย จริงๆคุณคุณพ่อของ ผมเรียกคุณพ่อเล็กนะครับจริงๆอายุไล่ๆกันเลยล่ะ แต่เป็น คุณพ่อของ น้องเบียร์ คุณส่วนของเพื่อนผม ดินเสมอ เอาคุณพ่อวันไหนหลักมาเลยไหน
มาเลมันมันไม่เขียนนะมันลบไปแล้วมันก่อนหลังมาเลยมันเขียนว่ามาเล อีกหนึ่งกิโลลบแล้วเขียนมา เขียนเป็นเสมอ
เรียกคุณพี่ดีกว่า คุณพี่เข้ามาบุกเบิก รุ่นคุณพ่อครับ เนี่ย ทำทุเรียน ทุเรียนของของพี่เล็กนี่มีกี่ต้นนี้
ครับเป็นก็ เป็นพันเหมือนกันพันดี
เป็นพันนะ
ครับพันปี
โอ้โห ทำทุเรียนมาทั้งชีวิต
ทั้งตัวเล็กทั้งใหญ่ได้พันได้ ประมาณ เกือบแปดสิบไร่นะ
แปดสิบไร่ อันนี้เราก็ เรากำลังจะมีความ ทำทุเรียนที่เนี่ยส่งออก ไปเลย นะครับทุเรียนที่นี่ไม่แพ้ ที่ไหนในประเทศไทยนะ ทางระยองจันทบุรีชุมพร นะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้รับการโปรโมท เท่าที่เท่าที่ควรนะครับเท่าที่ควร มันเป็นอาณาจักรทุเรียนเลยอะที่เนี่ย รอบตัวของผม เล็กทุเรียนที่นี่มันมีความพิเศษไงครับที่เรียกว่าเสด็จน้ำทุเรียนเสด็จน้ำ
มันจะ
เล่าให้ผมฟังหน่อย
มันจะไม่อมน้ำมันจะมันจะหวานมันจะกรอบมันจะมันนะ พอเดือนมันอยู่บนที่สูงอ่ะ
ครับ
สูงประมาณจากน้ำทะเลเจ็ดร้อยเมตรนี่นี่
อืม
สูงกว่าน้ำทะเล
มีทุเรียนอะไรบ้างเออแถวนี้
มีก็เน้นๆก็หมอนทองก้านยาวชะนี
พวงมณี
พวงมณีหมูสังกินก็มีครับหมูสังกินหนามดำ
และคนทำทุเรียนนี้ปิดตานี่ชิมชิมได้เลยไหมรสชาติอะไร
รู้ครับรู้ครับรู้ครับแล้วทุเรียนอะไร
รู้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองดู
ลองชิมดู
เมื่อคืนผมลองชิมแล้วแล้วเดี๋ยวแฟนรายการลองไปดูในดูในคลิปนะฮะ โอ้โหผม รู้สึกหลงรักที่บ้านดินเสมอมาก ดินเสมอ ชื่อนี้มาจากอะไรช่วยไขไขผมหน่อย
คือตั้งตั้งมาชุดไว้ครับพอดีมันมีที่เหมือมันหายากครับเลย
ที่เสมอคือ
แต่ไม่ไม่มีฮะ
ที่ ที่เรียบที่เรียบไม่มี
ไม่ค่อยจะมีครับเรามีอยู่ที่เดียวที่นะที่ที่หน้าบ้านพ่อที่ว่าคนบุกเบิกนะ
เออ อ่า
เลยตั้งชื่อพ่อเลยตั้งชื่อว่าบ้านดินเสมอ
ด้านดินเสมอ
ครับ
แล้วตำบลคีรีเขตนี่ความหมายของเขาคืออะไรครับ
คีรีคือภูเขา
อืม
คีรีเขต ภูเขาติดกับเขตมาเลเซียครับมาเลเซีย
คีรีครับ อ๋อ
ภูเขาติดเขต
แล้วตำบลนี้ชื่อตำบลนี้มีมาก่อนที่คุณพ่อพี่มาบุกเบิกหรือว่ายังไง
มีมาหลังอีกครับหลังอยู่
แล้วเมื่อก่อนเป็นตำบลอะไร
เมื่อก่อนเป็นตำบลธารโตครับ
อ๋อแล้วมาแยกทีหลัง
เรียกทีหลังครับ
แล้วใครใครเป็นคนตั้งคีรีเขตพ่อพี่ป่ะ
คี คีเขตไม่ใช่ไม่ใช่ครับแต่ว่าน่าว่าคนนครนั่งคนจังหวัดนครเขามาจากนครปากพนังเยอะ
แล้ว
ครับ
แถวเนี้ยนะ
ครับ
อ๋อ
คนปากพนังเยอะ
อ๋อคนนครอยู่แถวนี้เยอะเหมือนกัน
เขามาจากแหลมตะลุมพุที่มันก่อนแหลมตะลุมพุที่ปีห้าอะไรฮะ
ปีสองห้าศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์อ่าสองห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดวัน
แล้วเขามาเจอที่ได้ไงอ่ะ
ถ้าเขามาตามตามกันมานะว่า
โอ้โห
ญาติญาติชวนกันมา
ของพี่เล็กนี่มาปีหนึ่งแปด
หนึ่งแปดครับ
มาตั้งแต่หกขวบ พี่เล็กนี่เท่าไหร่ห้าสิบห้าสิบสี่
ห้าห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าผมห้าสิบสอง ห่างกันสามปีแต่มาอยู่ที่นี่แล้ว เกือบห้าสิบปี
ครับสี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบกว่าปีโอ้โหแน่นอนมาก
มันทำได้
นี่มังคุดครับนี่มังคุด มังคุด เอาอะไรนี่ อเบ นี่เรา morning walk นะครับเดินยามเช้าอาณาจักรทุเรียนเนี่ย สามร้อยหกสิบองศาเนี่ยครับทุเรียนหมดเลย ครับคุณพ่อจริงๆเรามา เราพานักท่องเที่ยวมากินคาต้นก็ได้เนาะ
ได้ได้
อยากกินไหนอาชี้เลย สมมุติเห็นเนี่ยชี้เนี่ยอยากกินลูกเนี้ยชี้เลยชี้เลย อันนี้ทานได้ยังคุณพ่อไอพี่
ยังยัง เคาะเคาะดูได้นะ
อันนี้อันนี้อีกกี่วันทานได้ครับนี่
สี่ห้าวันเจ็ดเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งเน่าได้อาทิตย์หนึ่งเน่าแล้ว
นี่ นี่
Yes.
That you see this is my first time. Huh? Wow. อาโบ อาโบโอ้โหหน้าตาดุจังเลย ดุจังเลยเว้ย เรานี้ โอ้โหหน้าตาเอาเรื่องเว้ย หน้าตาโอ้ย เอาเรื่องไงเนาะกระดิกหางมาเลยมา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  อันนี้เพลิงอะครับ ชื่อเพราะมากเลย เพลิง บูโอ้โบ
ก็ไม่แน่ใจเลยเขาดูดูก่อนไม่ตัด
นี่เราจะเห็นใกล้ๆนี่นะครับเนี่ยโอ้โห
ไม่แน่ไม่ได้เข้ามาตัดกัน เดี๋ยวเอามีดมาตัดวันนี้
ขึ้นท้ายมอเตอร์ไซค์ ไปที่ลงนะครับ เนี่ยทุเรียนทั้งนั้นเลย มาเลยแฟนรายการอยากได้ต้นไหนมาเลือกเอาเลยครับ มาช้อปปิ้งเอาเลยเลือกเอาเลยเดี๋ยวปักชื่อไว้ให้เขียนชื่อไว้ให้จองเลย เดี๋ยวพี่เล็กจะดูแลให้เป็นลูกๆเลย นี่ก็เป็นลงใหม่นะครับที่ ทำขึ้นเพื่อ เตรียมจะรับซื้อผลิตภัณฑ์และส่งออกด้วยนะครับ นี่ฮะทุเรียน Exporter เอาละครับเดี๋ยวคลิปถัดไปจะพาทุกท่านไปชมในสวนทุเรียนและการตัด ริมนู้นเลยชายแดนมาเลเซียครับ